นี่โกเข้าไปแล้วหนึ่งลูก
นี่ โอ้โห
โกหักไปเลย
โอ้โห หลอกตัวเองด้วยใช่ไหม
เต้นโชว์หนึ่งผลงาน สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับฟุตบอลนะคะ ทีมเขียวกับทีมชมพู โกสีเขียวแน่นมาก นี่โกเข้าไปแล้วหนึ่งลูก
โกเข้าโกไม่ใช่บอลเข้าโก
โกทำประตูเข้าของตัวเอง
โกเข้าโกไม่ใช่บอลเข้าโก
น่ะ นี่ โอ้โห
โกหักไปเลย
งานเข้า โก
อันนี้เป็นช็อตเด็ดนะคะ
นี่เป็นโกที่ได้มาตรฐานของเรา พร้อมยัง ลูกเฉียดคาน ว้าว ปัดได้ยังไง
ช็อตเด็ดของเรานะครับ รักษาประตูซับบอลเป็นด้วย
โอ้โห หลอกตัวเองด้วยใช่ไหม
เต้นโชว์หนึ่งผลงานเพลง
<laughs>
ผู้รักษาประตู โอ้ยโกพังโกตีหัวเขาแล้ว
ชนเสาเอง ชนเสาเอง
พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ พร้อมแล้วนะ เริ่ม
ตบมือตบมือ
ชนคานนะ
เล่นคนค้าเหรอ ใช่
อุ้ยอุ้ย
คนคานเหรอ
นะ นะ
เออ เออ ยังได้อยู่
อันนี้จงใจหรือว่า
ไม่มองไม่เห็น
ของเขาดี
สองทุกคนใครจะไปดู
โอ้ยเข้าไปแล้ว
โห ไม่ถึงเลยเนี่ย โดนนิดนึงอ่ะ
นะ
เออ
เฮ้ย
เกือบไม่ถึง ไม่ใช่นะ